สหัสขันธ์รื่นรม พระพรหมภูสิงห์ สวยยิ่งเขื่อนลำปาว ภูข้าวพระนอน พักผ่อนแหลมโนนวิเศษ อาเขตไดโนเสาร์ ภูกุ้มข้าว สัตว์โลก ล้านปี วิสัยทัศน์ กศน.อำเภอสหัสขันธ์เป็นสถานศึกษาที่ผลิตผู้เรียนให้มีความรู้ คิดเป็น ทำเป็น แก้ปัญหาเป็นอย่างมีคุณภาพ สู่สังคมอย่างมีความสุข โดยใช้หลักสูตรที่เหมาะสมตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปรัชญา คิดเป็นตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เอกลักษณ์ สถานศึกษาส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ใฝ่เรียนรู้อยู่อย่างพอเพียง กศน.สหัสขันธ์ภายใต้การบริหารงานของนายคำตันถิ่นช่วง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอสหัสขันธ์ บุคลากรกศน.อำเภอสหัสขันธ์รวมทั้งสิ้นจำนวน 32 คน 1. กิจกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน นักศึกษาการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 โดยเป็นการจัดการศึกษาสำหรับกลุ่มเป้าหมายนอกระบบโรงเรียน ด้วยรูปแบบวิธีการที่เหมาะสม และมีสาระหลักสูตรที่หลากหลายสอดคล้องกับความต้องการ เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายมีความรู้ ทักษะพื้นฐานในการดำเนินชีวิต สามารถอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุข สอบกลางภาคเรียนนักศึกษาการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ณ สนามสอบทั้ง 8 แห่ง โครงการสอนเสริมเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ของนักศึกษากศน.ในรายวิชาภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวัน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และรายวิชาคณิตศาสตร์ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ประจำภาคเรียนที่ 1/2563 โครงการมหกรรมวิชาการเปิดโลกแห่งการเรียนรู้ของสำนักงานกศน.กาฬสินธุ์ประจำปี 2563 ณ หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์หลังเก่า โครงการอบรมนักศึกษาแกนนำ การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กศน.อำเภอสหัสขันธ์ ณ ศูนย์ศึกษาและพัฒนาภูพาน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ 2. กิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการจัดและส่งเสริมการจัดการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อคงพัฒนาการทางกาย จิตและสมองผู้สูงอายุ กศน.อำเภอสหัสขันธ์ เป้าหมาย 184 คน ดำเนินการได้ 280 คน คิดเป็นร้อยละ 100 โครงการการป้องกันโรคติดต่อในการดำรงชีวิตประจำวัน กศน.อำเภอสหัสขันธ์ เป้าหมาย 184 คน ดำเนินการได้ 272 คน คิดเป็นร้อยละ 100 กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน การพัฒนาอาชีพกลุ่มสนใจ 10 ชั่วโมง วิชาการปลูกผักสวนครัวปลอดสารพิษ เป้าหมาย 288 คน ดำเนินการได้ 293 คน คิดเป็นร้อยละ 100 โครงการฝึกอาชีพชุมชน กิจกรรมส่งเสริมศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตรการเลี้ยงไก่ไข่ เป้าหมาย 110 คน ดำเนินการได้ 124 คน คิดเป็นร้อยละ 100 และโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน กิจกรรมส่งเสริมศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตรการเลี้ยงไก่ไข่ 1 อำเภอ 1 อาชีพ เป้าหมาย 66 คน ดำเนินการได้ 73 คน คิดเป็นร้อยละ 100 การศึกษาตามอัธยาศัย มีการหมุนเวียนสื่อชุมชนให้กับบ้านหนังสือชุมชน จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านให้กับผู้สูงอายุ โรงเรียนสูงวัยโฮมสุขรัตตัญญูวิทยา กิจกรรมส่งเสริมการอ่านหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ผอ.สว จังหวัดเคลื่อนที่ ณ โรงเรียนดงน้อยวิทยา ตำบลภูสิงห์ อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ โครงการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย และการใช้ประโยชน์คู่มือส่งเสริมการอ่าน โดยใช้สมาร์ทโฟน ณ กศน.ตำบลภูสิงห์ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการกิจกรรมการจัดกระบวนการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง หลักสูตร Smart o n e เพื่อสร้าง Smart Farmer สู่การพัฒนาเกษตรกรต้นแบบ Smart Trainer ณ กศน.อำเภอสหัสขันธ์ โครงการปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ สู้ภัยโควิด -19 ณ ศูนย์เรียนรู้กล้วยหอม ตำบลโนนบุรี งานอื่นที่ได้รับมอบหมาย โครงการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัล เพื่อสร้างเครือข่ายดิจิทัลชุมชนระดับตำบล หลักสูตร Digital Literacy และหลักสูตรการค้าออนไลน์ โครงการพัฒนาทักษะภาษาต่างประเทศ เพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ หลักสูตร ภาษาต่างประเทศเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ การท่องเที่ยว และการค้าขาย นำนักศึกษาเข้าร่วมโครงการปลูกจิตสำนึก รักสามัคคี และส่งเสริมความปรองดองสมานฉันท์ ณ กองร้อยรักษาดินแดน จังหวัดกาฬสินธุ์ที่ 1 เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ เพื่อชาติ ศาสน์กษัตริย์ ณ บริเวณบันไดสวรรค์ วัดพุทธาวาสภูสิงห์ อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ ความภาคภูมิใจ กศน.อำเภอสหัสขันธ์ ผ่านการประเมินศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา ปีการศึกษา 2562 ของกระทรวงศึกษาธิการ กศน.ตำบลโนนบุรี ได้รับการคัดเลือกกศน.ตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียม อันดับที่ 2 ระดับจังหวัดของจังหวัดกาฬสินธุ์ พวกเราจะขอมุ่งมั่นสร้างสรรค์ ร่วมแบ่งปันองค์ความรู้ เพื่อนักศึกษาและประชาชน ชาวอำเภอสหัสขันธ์ตลอดไป
เป็นน้ำเส้นดังย้อนค่อยตำแต่ปีก่อน
เธอเต้นก่อนนะ แล้วเธอก็โยนมาให้ฉัน เราจะ battle กัน เราจะ battle กัน เพลงมา เพลงมา
แอวลันปัดลันปัดลันปัดแอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลัน เสียงดัง ดังปัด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  แอวลันปัดลันปัดลันปัด แอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลัน เสียงดัง ดังปัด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